ไปเบิงทางด้านของฝั่งตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์กันแน่ครับ ทางพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์ พรหมท่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกชูสิทธิ์ หล่อแสงครับ พันตำรวจเอกจำเริด สิริเรียงนะครับ และก็นายอุกฤษ หงส์ไทยสงฆ์ นายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ และก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เพิ่นได้ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealer นะครับ โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาทั้งจำหน่ายและก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวน 13 คน จำนวน 18 คดี ของกลางยาบ้าครับคุณผู้ชม อยู่ที่ 15,853 เม็ด อาวุธปืนอีก 2 กระบอก กระสุนปืนอีก 17 นัด ทั้งนี้ยังได้ตรวจยึดทรัพย์สินครับที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดประกอบด้วยรถยนต์หนึ่งคัน มูลค่ากว่า 600,000 บาทครับ ทางพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์ พรหมท่าครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ เพิ่นได้บอกว่าได้มีการบูรณาการร่วมกับหลากหลายภาคส่วน ระดมกวาดล้างจับกุมเครือข่ายยาเสพติด และกับผู้มีอิทธิพลอย่างต่อเนื่อง เพื่อตัดวงจรการค้ายาเสพติด พร้อมทั้งควบคุมการลักลอบนำเข้ายาเสพติดมาในประเทศไทย และก็ดึงให้พี่น้องประชาชนออกจากวงจรการค้ายาเสพติดอย่างถาวร โดยปฏิบัติการสกัดกั้นและก็ปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe นะครับ เพื่อเป็นการสกัดกั้นและก็ปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดน และก็ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด ผนึกกำลังนะครับ ชุมชนปลอดยาเสพติด ที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้เองยังได้ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน และก็สถานประกอบการทุกๆแห่ง ให้ซ่อยกันนะครับ แจ้งเบาะแสข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งผู้เสพ ผู้ค้าในสถานประกอบการ และก็อาศัยนะครับสถานประกอบการในกระทำความผิด โดยแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติดได้ที่ 1599 หรือว่าสิเป็นสายด่วน 161 รวมไปถึงแอปพลิเคชันนะครับ Police I Alert You นะครับ ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยครับ